หากคุณรับรู้ได้ถึงความสุขที่ได้รับจากการนำแสงสว่างที่สถิตอยู่ภายในตัวเองออกมาใช้งานได้แล้วก็ ความสำเร็จทางโลกก็จะตามมาโดยอัตโนมัติ ความสนุกสนานไปกับการเดินทางคือความสำเร็จในชีวิต เพื่อนๆที่รักทั้งหลาย พวกเรารักพวกคุณมากมายเหลือเกิน สิ่งใดก็ตามที่คู่ควรแก่การกระทำบนโลกใบนี้ ล้วนเป็นไปเพื่อการเจริญเติบโตด้วยกันทั้งสิ้น เพราะนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกคุณแต่ละคนตัดสินใจออกเดินทางในแต่ละครั้ง คำว่าเดินทางในที่นี้หมายถึงการลงมาเกิดเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้จากผู้แปลนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณกระทำลงไปก็ล้วนแล้วแต่เป็นไปเพื่อให้ตัวเองมีความเข้าใจเกี่ยวกับแสงสว่างและความรักที่สถิตอยู่ภายในตัวเองในท้ายที่สุด ไม่ว่าพวกคุณจะเริ่มต้นโปรเจกต์ด้วยมีวัตถุประสงค์อะไรก็ตาม เช่น เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น เพื่อเป็นการให้ เพื่อหารายได้ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆขึ้นมา เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่คนอื่น หรืออื่นๆ พวกคุณต่างก็กำลังหาทางนำเอาแสงสว่างของตัวเองออกมาใช้ และนั่นคือการฉายแสงสว่างของตัวคุณออกมานั่นเอง ตอนนี้พวกคุณก็กำลังเบิกบานจากการที่ได้ฉายแสงสว่างและความสุขที่อยู่กับความสามารถในการนำเอาแสงสว่างของตัวเองออกมาใช้อยู่ เพื่อนๆที่รักทั้งหลาย สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่พวกเราเรียกมันว่าความสำเร็จ ซึ่งก็คือการรับรู้และรู้สึกได้ถึงความสุขที่ได้รับจากการฉายแสงสว่าง ความสามารถนำแสงสว่างที่สถิตอยู่ภายในตัวเองออกมาใช้งานนั่นเอง ซึ่งเมื่อใดที่พวกคุณทำเช่นนี้ได้แล้ว ความสำเร็จทางโลกก็จะตามมาโดยอัตโนมัติ แต่ก็มีหลายครั้งหลายคราที่พวกคุณมัวไปหลงติดอยู่ในดงของความคิดแบบมนุษย์ของตัวเองอยู่ ว่าฉันทำดีพอหรือยังนะ คิดว่าฉันเรียนรู้มากพอหรือยังนะ คิดว่าฉันให้มากพอหรือยังนะ คิดว่าฉันทำมากพอหรือยังนะ เป็นต้น เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกคุณจะหลงลืมไปว่า การเดินทางสำคัญยิ่งกว่าจุดหมายปลายทาง ดังนั้นพวกเราจึงอยากให้พวกคุณได้ถามตัวเองว่า ฉันกำลังมีความสุขอยู่กับการเดินทางนี้ไหม ฉันกำลังได้รับความรักและกำลังมอบความรักออกไปอยู่หรือเปล่า หากคำตอบคือไม่ ก็ให้ถามตัวเองต่อไปว่า พวกคุณจะสามารถทำอะไรและเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างในตอนนี้ เดี๋ยวนี้ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักมากขึ้น หากพวกคุณทำเช่นนั้นได้แล้ว ก็เท่ากับว่า พวกคุณได้เปลี่ยนเส้นทางเดินของตัวเองให้กลับมาสู่ทิศทางที่ถูกต้องใหม่แล้ว หรือกลับมาเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนั่นเอง ซึ่งก็จะทำให้พวกคุณได้เริ่มต้น มีความสุขกับชีวิตและความสำเร็จของตัวเอง กลับเข้ามาอยู่ในกระแสของการราบรื่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในณปัจจุบันขณะนั้นๆเลยทีเดียว โดยไม่ต้องไปรอคอยให้บรรลุเป้าหมายทางโลกที่มนุษย์พากันสมมุติกันขึ้นมาซะก่อนแต่อย่างใด ที่รักทั้งหลาย สิ่งสำคัญในอันดับแรกสุดก็คือ พวกเราปรารถนาที่จะให้พวกคุณประสบความสำเร็จในแง่ของจิตวิญญาณกันทุกๆคน และให้พวกคุณมีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความสุข ซึ่งพวกเรารู้ดีว่า หากพวกคุณสามารถทำเช่นนี้ได้ในแต่ละช่วงขณะแล้วล่ะก็ ความสำเร็จทางโลกก็จะตามมา เพราะมันเป็น by product ตามธรรมชาติ ของกระบวนการสร้างสรรค์ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักขึ้นมา ดังนั้นในวันและเวลานี้ขอให้พวกคุณมีความสุขกับชั่วขณะแห่งความสำเร็จนั้นๆ ด้วยการเลือกที่จะเมตตาต่อตัวเอง มอบชั่วขณะแห่งความรักและความรู้สึกขอบคุณให้กับตัวเอง จากนั้นก็ให้ถามตัวเองว่า มีการกระทำที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอย่างจริงใจมากที่สุดใดบ้าง ที่ฉันจะสามารถทำเพื่อตัวเองได้ในขณะนี้ จากนั้นก็หายใจเข้าลึกๆ แล้วรับมันเข้ามา ลงมือทำทันที นั่นแหละ คือความสำเร็จที่พวกคุณกำลังรับอยู่ละ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องรักตัวเองให้มากพอ แล้วคุณจะสมปรารถนาในด้านสัมพันธภาพมากยิ่งขึ้นไปอีก โดยไม่ต้องใช้ความพยายามแต่อย่างใดเลย พวกเราเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ที่น่าพิศวงงงงวยของมนุษย์โลกบางคนอยู่ ซึ่งจะเห็นอยู่บ่อยๆว่ามนุษย์โลกมักจะประสบกับความผิดหวังอย่างมาก เมื่อคนอื่นๆไม่สามารถเติมเต็มความต้องการด้านอารมณ์แก่พวกเขาได้ แทนที่พวกเขาจะเพียงแค่ยอมรับมันว่า คนคนนั้นไม่สามารถให้ในสิ่งที่เขาต้องการได้ แต่พวกเขากลับใช้ความพยายามทั้งหมดที่มีอยู่มากขึ้นไปอีก เพื่อที่จะให้ได้ในสิ่งสิ่งนั้นจากคนคนนั้น ซึ่งพวกเขาจะพยายามแล้วพยายามอีกครั้งแล้วครั้งเล่า เพียงเพื่อที่จะได้พบเจอกับความผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าเท่านั้นเอง เพราะพวกเขาจะไม่ได้รับผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปจากเดิมเลยแม้แต่น้อย พวกเขาดูเหมือนเชื่อว่าคนคนนั้นมีโกดังลับที่ใช้เก็บสิ่งที่พวกเขารักและพึงพอใจด้านอารมณ์อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เพียงแต่ว่าบุคคลคนนั้นแค่ใจร้ายเกินไป หรือดื้อรั้นจนเกินไป หรือเห็นแก่ตัวจนเกินไปที่จะแสดงมันออกมาเท่านั้นเอง ซึ่งในกรณีนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คนคนหนึ่งเดินเข้าไปในร้านขายเสื้อผ้าสุภาพบุรุษ แล้วก็ไปถามหาซื้อบางอย่างที่ไม่มีในร้านนี้ แล้วก็พบกับความผิดหวังอย่างมาก เมื่อได้รับคำตอบว่าร้านนี้ไม่มีขาย แต่แทนที่พวกเขาจะยอมรับความเป็นจริงในข้อนี้ พวกเขากลับทวนกลับมาใหม่อีกครั้ง วันแล้ววันเล่า แล้วก็มาถามหาซื้อสิ่งเดิม ครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วก็พบกับความผิดหวัง ความท้อแท้มากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ เพราะร้านนี้ไม่มีในสิ่งที่เขาต้องการจะซื้อ พวกคุณเห็นไหม คนคนหนึ่งสามารถที่จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างง่ายดาย หากแค่เพียงเขาเข้าไปในร้านที่มีขายสิ่งสิ่งนั้นเท่านั้นเอง และจะทำได้ทุกๆฝ่ายได้พบกับประสบการณ์ที่น่าพึงพอใจมากขึ้นไปอีกมากมายด้วย ที่รักทั้งหลาย พวกคุณกำลังตกอยู่ในความผิดหวังอยู่ใช่ไหม ที่รักทั้งหลาย พวกคุณกำลังท้อแท้ใจอยู่ใช่ไหม มนุษย์โลกส่วนใหญ่จะแสดงตัวตนที่พวกเขาเป็นจริงๆ ให้พวกคุณได้เห็น แต่ปัญหากลับอยู่ที่การไม่ยอมรับความเป็นจริงของพวกคุณในความเป็นตัวตนของพวกเขา หากพวกคุณกำลังพบกับความเจ็บปวดอย่างใดอย่างหนึ่ง ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ได้แต่คาดหวังถึงผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปอยู่ มันก็ควรที่จะ ถึงเวลาแล้วที่จะรักตัวเองให้มากพอแล้วก้าวต่อไป ซึ่งเมื่อพวกคุณกลายเป็นพระเอกของตัวคุณเองแล้ว ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นแก่ตัวเองแล้ว พวกคุณก็จะไปดึงดูดเอาสิ่งที่เหมือนเหมือนกันนี้เข้ามามากขึ้นไปอีก อย่างไม่ต้องใช้ความพยายามแต่อย่างใดเลย แล้วพวกคุณก็จะเริ่มมีความสุข สมปรารถนากับสัมพันธภาพมากขึ้นไปอีก ข้อความจากท่านมหาเทพกาบรีเอลนะคะ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนาวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ